แล้วครับสวัสดีครับผม PESAM GAMER อยู่ผมในเกม Little Nightmare part ที่ 7 แล้วใช่ไหม 7 แล้วแหละ โอเค แล้วก็ต่อสำหรับ part ที่แล้วเราเจอกับหมู่ พ่อหนุ่ม Slender Man Slender Man หมวกดำๆ ชุดดำๆชุดยาวๆดำๆโอเค สำหรับ part ที่แล้วเราก็ได้ตายหยับ ตรงนี้นะครับเพราะมันก็20กว่านาที26มัน ยังไงดี ก็ตายอ่ะ ก็ตายอ่ะ โอเค โอเค ตาย <laughs> โอ้ ไม่นะ เปิด part มาที่เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ โดนรถเข็นทับตายนะครับผม รถเข็นกันนิดเดียวนะครับนี่ไม่นิดหรอกคันใหญ่อยู่ เช่นเราจะเข็นแบบ มีผู้นะครับผมเข็นแบบ คนเขาเข็นกันนะครับโอเค I want to give you no เดี๋ยวก็จะปล่อยก่อนนะครับผม เอาตรงนี้เพื่อ ผลักตรงนี้นะครับ มันจะได้ เราจะได้ไม่โดนทับตายห่าก่อนนะครับ ปล่อยได้เลยครับ ปล่อยได้เลยโอเค โอ้ อึ๊บ อึ๊บ สวยครับ นี่ตรงนี้ไม่โดนน้ำ โอเค ไปไหนอ่ะ เราจะไปไหน ไม่รู้ขึ้นก่อน ตรงนี้มีหน้าต่างให้ขึ้น โอเค อึ๊บ อึ๊บ แล้วไงวะ ลงน้ำได้แล้วไง อ๋อ รถเข็นคือสิ่งตัวแปรทำให้เรา ไปต่อ ก็บอกรถเข็นคือตัวแปรทำให้เราไปต่อได้ มาสิ เออ ช่วงนี้ได้อยู่มั้ง โอเค โอเคไปขึ้นใหม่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  เสียงกระดูกใครดังกรอบดังแกรบเลย ไม่เอาบอลจะขึ้นโต๊ะครับสวย ขึ้นตู้ครับสวย ตอนนี้อึ๊บโอเค เราสับเพื่อให้ทีวีมันติด ฮะ มันลงทางนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปดูรถเข็นก่อน โอเคต้องลากใหม่สินะ เมื่อกี้เราทำอย่างเสียนแหละ โอเค เราสับเพื่อไป โยกรถเข็น โอเค นี่มันก็วิ่งได้ โอ้เกาะนี้ก่อนก็ได้อ๋อ เราไปวู่วามกระโดดลัดไง เราไปวู่วามกระโดดลัดไงตายเลยไง โอเคมาจับลากมาดีๆ โอเค ครั้งนี้ลากผ่านอย่างชิวๆ อันนี้น่าจะได้นะครับท่านผู้ชม ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไม้ไปใหม่ เราต้องขึ้นตู้ไปใหม่อีกแล้วโอเค ฮึบ อ๊บโอเคสวยมาก ฮึบ โอเคตายอีกไม่ได้นะ ตายอีกก็ได้กันนะฮะ ถือรีโมทอะไรล่ะตอนนี้กระโดดเกาะรถเข็นก่อน สวยไปเลย ปุ๊บ โอเค เบาหูไปนิดนึง อึ๊บ อุ้ยเซฟทำไมอ่ะเพื่อน เปิดดิ ทำไมถ้าเราเปิดมันจะไม่นั่นเรานี่ ไปทางนู้นวะ มัวแต่มันจะมากินเราปะโถ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ่ะชิปหาย โอ้ไปแล้วจ้าเอ้ยนะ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 เอ้ยอย่า ปีนนะปีนใช่ไหมปีนใช่ไหมปีนใช่ไหมไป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  ไปช่วยชะลอช่วยชะลอช่วยชะลอชะลอหน่อยสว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 ย อย่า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 อยู่ยัง โอ้ตู้พังหมดแล้วโอ้โหโอ้วิ่งมาแล้ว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  เข้าไปแล้วจ้า โอ เค เราก็ได้ระลึกได้ระทึกกว่าระลึกระทึกถึง ระทึกเมื่อกี้โคตรระทึกเลย กดรีโมทเล่นแหละ รีโมทก็เปิดติดไม่ติดอยู่รีโมทปลอมปะเนี่ย โอเค ปึ๊บ save อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ดึงออกมา เฮ้ย อย่า อย่า ยังไม่ได้ตีเลยน้อง ให้เวลาตีหน่อยดิ อีกทีนึง ไปแล้ว อย่านะ ให้ปีนก่อนเร็ว โอ้ยไม่ทันว่ะทำไมวะอุ้ย ต้องมาดึงใหม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ ต้องมาดึงใหม่ใช่ไหม โอเคเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่นะ โอเค เราจะมารอตรงขวาน เราจะมารอตรงขวานตก อย่าเราจะมารอตรงขวานตก แถวนี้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  หนึ่ง สอง ปีนปีนปีนเร็ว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  โอเค อุ้ย รอดว่ะ โอ้ โอ้ คนเล่นลุ้นจะตายหายแล้ว อึ๊บ ชิบหายละ อย่าเพื่อน มองไม่เห็นเอ้ยขา เอ้ยอย่าไม่เห็น มองอะไรแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เพลงนี้อีกแล้ววะ เพลงนี้เคยได้ยินเหมือนภาคหนึ่งเคยได้ยินอยู่ หลากก่อน โอ้ โอ้เพื่อนมาอีกแล้วเหรอ ไม่จบไม่สิ้น โอ้ชิบหายแล้วตก โอ้ชิบหายแล้วตก คอนเทนต์เหรอ โอ้ชิบหายแล้ว ตายนั่นเนี่ย น่าจะตายน่าจะตาย เออ เฮ้ยคอนเทนต์อะไรอ่ะ ประตูเปิดแล้วเนี่ย ก็ยังลากไม่ถึงครึ่งเลยครับน้องโอ้ มันโซโล่อะ ดึงไม้ดีเออสวย สวย กระโดด อึ๊บอุ้ยสวยสวยสวย โอเค ว่าน่าจะยังไม่รอดว่ะ save ทำไมอะเกมไปแล้วเด้อ ดูจากทรงก็ยังไม่รอดแน่นอน อึ๊บ ใช่ไงกูว่าแล้วไง ว่าแล้วไง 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 ว่าแล้วไงไปก่อนละ อึ๊บอย่าให้มันเข้าใกล้เข้าใกล้เราวิ่งช้าเพื่อน เข้าใกล้เราวิ่งช้าเพื่อนเข้าใกล้เราวิ่งช้า โอ้มัน warp มัน warp ได้มัน warp ได้มัน warp ได้ เอ๊บกระโดดสวย ต่อเพื่อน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 ต่อ เพื่อนต่อเพื่อนต่อฮึบ เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วจังมาเร็วจังมาเร็วจังวิ่งติดอะไรอะวิ่งติดอะไรอะเฮ้ย ฮึบ สับ โอ้ยจับไม่ทันโอ้โหวิ่งติด โอเคบูใหม่เพื่อนบูใหม่เรามาบูใหม่เพื่อน ตรงนี้เราตรงนี้ไงตรงนี้ที่เราโอ้โห ไม่ใช่ติดตรงนี้ดิกระโดดก่อน ฮึบโอเคสวยไปต่อไปต่อเพื่อนไปต่อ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  เราจะอุ้ยใกล้แล้วเสียงใกล้ ฮึบเราจะไม่วิ่งติดวิ่งไอ้บอร์ดตรงนี้เลยที่เราวิ่งติดอย่าติดนิดนึงติดนิดนึงติดนิดนึงวิ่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 งสับสับ โอเค ไม่ทัน โอเค โอ้โห โอ้ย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 อุ้ย อุ้ยกระแทกแรงด้วย เอ้ย เอ้ย เหนื่อยจัด เหนื่อยจัดเหนื่อยจริง เฮ้ยซิก ซิกเพื่อน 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 เราขอโทษว่ะ เฮ้ย ไอ้บันไดไปไหนอะเกม save ซิกเพื่อน เรามันเจ็บว่ะโดน รถไฟกระแทก เพื่อนไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้างอะโดนจับไปแล้วอะ โอเคเราจะค่อยไต่ขึ้นไป ปึ๊บ ถึงแล้วนี่ โอเค ปึ๊บ นี่ไงเสาตรงกลางเอ้ยเราเคยมาตรงกลางว่ะ ทำไมวะ เอ้ย ต้องโอ้โหหนีไหมเนี่ย ไม่หนีว่ะ ทำไมอะเพื่อน เฮ้ยถอดหมวกทำไม เฮ้ย เอาจริงว่ะ เคยเห็นพลังเด็กป่ะน้อง เล่นไงอะ เอาเล่นยังไงวะ ขอโทษนะเพื่อนชมขอโทษขอโทษขอโทษ มาเร็วๆ โอ้โหเมื่อกี้ มาดิ มาดิ มาดิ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 เมื่อกี้ผิดข้างเมื่อกี้ผิดข้างน้อง เมื่อกี้ผิดข้าง แบบอยากจะพูดจะสู้แบบวัยเก่าได้ยังไงล่ะจะสู้วัยเก่าได้ไงล่ะ สู้วัยเก่าได้ไงล่ะสู้วัยเก่าได้ไงล่ะ สู้วัยเก่าได้ไงล่ะก็มาดิ ก็มาดิ เออจะสู้วัยเก่าได้ยังไงล่ะ แผ่นดินสถานมาดิแผ่นดินสถานผมก็มีพลังเหมือนกันผมก็มีพลังเหมือนกัน มาดิ เอียงตามมาดิ ก็ให้หมดแหละ อย่า เอ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยไม่หมด เฮ้ยอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ เฮ้ยชนะ เอา ทำไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมวะ โอ้โห โอ้โห ขยับแผ่นดินเข้าหาว่ะ ไป น่าจะลาดบอสแล้วแหละ บอสตัวนั้นมันตายไปแล้วนี่แล้วยังไม่จบอีกเหรอ ปิดประตู เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชม ก็สำหรับนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe PESAM GAMER ด้วยสำหรับคลิปหน้าตอนต่อไปจะเป็นไงน่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเมื่อ